บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา บทที่ 24 ข้อที่ 1 ถึง 11 หลังการกลับคืนพระชนชีพ พระคูหาว่างเปล่า ข่าวดีจากทูตสวรรค์ ตั้งแต่เช้าตรู่วันต้นสัปดาห์ บรรดาสตรีนำเครื่องหอมที่เตรียมไว้มาที่พระคูหา เขาพบว่าก้อนหินถูกกลิ้งออกไปจากพระคูหาแล้ว เมื่อเข้าไปในพระคูหา ก็ไม่พบพระศพของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า ขณะที่บรรดาสตรีประหลาดใจกับเหตุการณ์นี้ บุรุษสองคนสวมเสื้อที่เป็นประกายรุ่งโรจน์ยืนอยู่ใกล้ๆ สตรีเหล่านั้นตกใจกลัวและก้มหน้าลงมองพื้นดิน แต่บุรุษทั้งสองคนพูดว่า ทำไมท่านมองหาผู้เป็นในหมู่ผู้ตายเล่า พระองค์มิได้ประทับอยู่ที่นี่ พระองค์ทรงกลับคืนพระชนชีพแล้ว จงระลึกถึงพระวาจาที่พระองค์ตรัสกับท่าน ขณะที่ยังประทับอยู่ในแคว้นกาลิลี ว่า บุตรแห่งมนุษย์จำต้องถูกมอบในมือของคนบาป จะต้องถูกตรึงกางเขน และจะกลับคืนพระชนชีพในวันที่สาม บรรดาสตรีจึงระลึกถึงพระวาจาของพระองค์ได้ อัครสาวกไม่ยอมเชื่อสตรี เมื่อกลับจากพระคูหาแล้ว บรรดาสตรีเล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้อัครสาวก11คนและศิษย์ทุกคน สตรีเหล่านี้คือมารีชาวมักดาลา โยอันนา และมารีมารดาของยากอบ สตรีอื่นๆที่ไปพร้อมกัน ก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้อัครสาวกฟังด้วย แต่เขาคิดว่าถ้อยคำเหล่านี้เป็นเรื่องเหลวไหลและไม่เชื่อ พระวาจาของพระเจ้า